ห้วยเจริญวิทยา Channel เฮ้
ถ้าอย่างนั้นเราเรียนรู้เรื่องผึ้งโก๋นติดตามตอนต่อไป ถ้าอย่างนั้น
ยินดีต้อนรับสู่แหล่งเรียนรู้ชุมชนใน EP 2 กับกิจกรรมการเรียนรู้โดยบูรณาการกับอัตลักษณ์เชิงพื้นที่ เรื่องผึ้ง ในครั้งนี้โรงเรียนห้วยเจริญวิทยาได้จัดกิจกรรมเป็นฐานการเรียนรู้ออกเป็น 6 ฐาน ซึ่งแต่ละฐานมีครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียน เป็นวิทยากรประจำฐานคอยให้ความรู้ ได้แก่ 1. ฐานร่างกายของผึ้ง อาหาร และศัตรูของผึ้ง 2. ฐานวงจรชีวิตของผึ้ง และชนิดตามหน้าที่ของผึ้ง 3. ฐานรังผึ้งและรูปหกเหลี่ยม 4. ฐานการผลิตน้ำผึ้งและประโยชน์ของน้ำผึ้ง 5. ฐานผลผลิตจากน้ำผึ้ง และ 6. ฐานการสร้างผลิตภัณฑ์จากน้ำผึ้ง หลังจากนี้ขอเชิญทุกท่านรับชมกับตัวอย่างบรรยากาศของกิจกรรมการเรียนรู้ในแต่ละฐานครับ
ตลอดเวลาใช่ไหม เพราะมันหายใจ
เข้า
ทางรูเหล่านี้นะคะ รูหายใจ จะติดต่อกับอะไรนะ
ท่อลม
ท่อลม และถุง
และถุงลม
ลมผึ้งมีถุงลมยังไง ขนาด
ใหญ่
ใหญ่มากอยู่ภายใน
อยู่ภายในลำตัว
ลำตัว
ใหญ่ มีอะไรคะ มีตะขอใช่ไหม เกี่ยวกันไว้ใช่ไหมคะ ให้มันช่วยกันขับเพื่ออะไรนะ เพื่อให้มันบินได้ใช่ไหมคะ ต่อไปส่วนอะไรคะส่วนท้อง
ส่วนท้อง
ท้อง มีอะไรเอ่ย มีอะไรบ้าง ไม่ใช่มีไขมันนะ
ไม่ว่า วางไข่เหรอ
วางที่
วางไข่
วางไข่
ที่เก็บน้ำหวาน
รูหายใจแล้วก็
เดี๋ยวก่อน ที่เก็บน้ำหวานมีเหรอ
นะคะ ดักแด้ตัวอ่อน อันนี้ดักแด้แก่ละ พอมันแก่
ก็พึ่งตัว
มันก็จะกลายเป็นผึ้งตัวเต็มวัยนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้เขาบอกว่า อันนี้ก็เป็นไข่มันใช่ไหมคะ พอเป็นไข่แล้วก็เป็น อะไรคะ เป็นตัวอ่อน อันนี้ตัวอ่อน6สัปดาห์ อันนี้ตัวอ่อน10สัปดาห์ แก่ละ ไงคะ ทีละหน้าใส่ไป ไข่ ติดไปเลยลูก ติดไปเลย ตัวหนอน ดักแด้ แล้วก็ ผึ้ง โอเค ได้ไหมคะ จำได้ไหม จำให้ได้นะคะ
ว่างคุณเอา
ตรงนั้นก็มี
เหมือนไม่อยู่
ไหนอ่ะ
ข้างบนน่ะ
ตัวยาว
ว่างคุณาว
กว้างพูดไหนก็ควรกี่กาวอ่ะ
ข้างๆแบบปัญหาเนี่ยปัญหากว้างปัญหา ตัดกันได้
2 กับ 16ได้
2 กับ 16ได้
2
2 อันนี้16
2 2 8 16
ข้างเขียน1 2 2 1
เขาจะมีผึ้งทำงานข้างนอกผึ้งที่เป็นแม่บ้านข้างในนะครับเดี๋ยวมาดูว่าเขาส่งผ่านยังไงกัน
There, they pass the nectar to other worker bees.
นี่เขาก็จะปล่อยหลอดแล้วก็คานผึ้งตัวนึงก็ดูดไป นี่ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนที่3นะครับการ ขจัดน้ำ
The new workers put the nectar inside the honeycomb.
เติมน้ำผึ้งน้ำหวานลงไป เติมน้ำหวานลงไป
Honeycomb is a group of small cells inside the hive.
รูในภาษาอังกฤษว่าเซลล์นะครับ
Then worker bees fan the nectar with their wings.
พัดละ เขาก็กระพือปีกเพื่อพัดเอาน้ำ
This dries it.
พัดเอาน้ำออก
Slowly, it grows thick.
แล้วมันก็จะกลายเป็น น้ำข้นๆ
The thick, sweet liquid is now honey.
ตอนนี้ก็เป็นน้ำผึ้งละถูกไหม
The honey.
การใช้กับปี
ปีกกระพือ
กเป่าเป่าเสีย
ปี ก กระพือ
ปีก
สักแป๊บนึงแล้วจะปั้นได้
สักแป๊บนึงมันก็จะเซ็ตตัวใช่ไหม
มันก็ปั้นได้
ระดับน้ำเขาเรียกความเข้มข้นของน้ำมันก็จะระเหยออกไป
ค่ะ
ระเหยจะไปจนกลายเป็นอยู่ที่ประมาณ 18% ก็คือมันหนืดมันเข้มมันเหนียวพอละ
สามารถไปทำรังได้แล้ว
มันก็เอาอะไรมาปิด
ไปปั้น
เอาอะไรมาปิดรู
ก็น้ำผึ้งไงใหญ่
เขาเรียกว่า
ที่พึ่ง
ไข่ผึ้งไข่ผึ้งนะจะเป็นยาแก้ไอ
ยาแก้
ตราเสือดาว ปกติถ้าเป็น ฟังก่อนปกติแล้วมันจะรสชาติไม่อร่อยใช่ไหมครับพอใส่น้ำผึ้งเพื่อเพิ่มสรรพคุณแล้วก็เพิ่มความหวานทำให้เรากินง่ายขึ้นทานง่าย
สิ่งของเราเลยก็คืออะไร นี่น้ำผึ้ง
รู้จักเนาะ
น้ำผึ้ง เป็นใจหลักของเรา เป็นหัวใจหลักของเราที่เราจำเป็นต้องใช้ในวันนี้ เดี๋ยวครูจะอธิบายขั้นตอนให้สองกลุ่มกลุ่มนี้แล้วก็กลุ่มนี้ฟังเนาะ
น้องบอล
ว่าขั้นตอน
เติมอะไรก่อนคะ
น้ำ
น้ำเข้าไปก่อนน้ำเข้าไป
เติมน้ำค่ะเติมน้ำค่ะ
เทน้ำใส่เข้าไป
เทน้ำใส่เข้าไปลูกเทน้ำใส่เข้าไป หมดเลย ทำเลยทำเลยนะครับ
ก็ทำอะไรครับ
ว่าถ้า ไม่เข้าใจ ใจทำ
ไม่แย่เนาะ
ครับแต่เหมือนที่ครูบอกว่า
ก็ ทำ
อะไรครับครับผมเทหมดเลย คนนะครับคน
คนด้วยเอาช้อนเอาก้านคนคนด้วย
หนึ่งคนถือ
กระเด็นเนี่ย อ่ะคน เน็ตคนค่อยๆคน
รีใส่คนไปคนไป คนไปเลย อยู่หลังห้องมา
คนให้ละลายให้หมดครับ
ของหัวอยู่แถวในห้องเขาเราเอามากัน มีสองอันนะสีเขียว
อ่ะคนต่อคนต่อ คนต่อ
คนนะคนนะ
ชอบกิจกรรมไหนอ่ะปอปอปอ นี่
เบาเบาเบา
เออได้มากๆเลย
จากที่มันเป็นสีข้นๆแบบนี้ เราจำเป็นจะต้องใส่สีเพื่อ ให้สบู่เหลวของเราเนี่ยเป็นสีเขียวที่บ่งบอกถึงอะไร มะนาวน้ำผึ้งเนาะ ลองคนดูก่อน
ใส่ด้วยดิว
ใส่นิดเดียวนะพี่ใส่แค่นิดเดียว ใส่แค่นิดเดียว
โอ้โห
เนี่ยนิดเดียว
มันแบบนึงเลยอ่ะ ออกเขียวเลยอ่ะ นี่ได้กินแล้วเอาไปเจ๊บ้านด้วย แม่ อะไร อะไร กินแบบ
แบบไม่เลย
เดี๋ยวพอละ
ดีๆนะ
ใส่ นิดเดียวก่อน
สีมันออก
ใส่หมดเลย ใส่หมดเลย
ใส่เลย เดี๋ยวต้องใส่ไม่ใส่ มันจะแดง
ถึงหรือยังถึงแล้วก็พอ
คนไป
แก้ประกาศ
กลิ่นมะนาวหอมจัง กลิ่นน้ำนมข้าวก็หอมดีนะเนี่ย
กลิ่นกุหลาบหอมจัง
สูตรขมิ้นก็บำรุงผิวได้เหมือนกันนะเนี่ย
อะไรดี พวกเราก็ว่าดี ด้วยสบู่เหลวน้ำผึ้งของโรงเรียนห้วยเจริญวิทยา
สอนเรียนกับครูวิว ผมก็รู้ว่าน้ำผึ้งมันมาได้ยังไง
ฐานแรกนะคะก็จะเป็นฐานของครูหมีค่ะ ซึ่งเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับร่างกายของผึ้งนะคะ
การสร้างน้ำผึ้งก็คือผึ้งงานไปหา น้ำหวาน แล้วก็ให้ผึ้งงานอีกตัวที่อยู่ในรังแล้วผึ้งงาน อีกตัวที่อยู่ในรังก็เอาน้ำหวานไปใส่ แล้วก็ ใช้ปีกกระพือ เพื่อทำให้น้ำระเหยครับ แล้วก็ใช้ไข ผึ้ง ในการปิดโครับ
ซึ่งคิดว่าจะเอาไปต่อ
ก็ ทำเป็นสบู่น้ำผึ้งแล้วก็เอาไปขายครับ หรือไม่ก็ไปทำอาหาร อย่างเช่นของหวาน ก็สตรอเบอรี่เคลือบน้ำผึ้งครับ แค่นี้แหละครับ